สวัสดีครับผม วันนี้นะครับโจโจ้7 Fighter นะครับ จะมารีวิวรถของเฮียพลบ้านเนินนะครับ ที่เป็นผลผลิตนะครับมาจากอู่ช่างแหลมมือหนึ่งพนัสนิคมนะครับ รถคันนี้นะ แค่ลูก 61 ชัก 5 เองอะแต่บอกเลยนะว่าลูกเล็กอะดันปวดไปดูกันเลย สวยงามมาก เนียนๆนะครับผมเป็นโช้คหน้า CRF นะครับโช้คหลังคายาบ้านะครับ แล้วก็เป็นพวกประกงประกับนะสีเหลืองคือแบบมันเข้ากันมากนะเป็น handlebar นะครับทำโครงทำเครื่องจบที่นี่ที่เดียวนะครับผมท่อสูตรนะครับตีเฉพาะรุ่นนะครับ ก็ทรงนี้ก็คือว่าทรงสูตรนะหน้าสูตรหลังสูตรนะครับ แต่ว่าไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะ สภาพเนี่ยนะครับ จบอยู่ที่ประมาณ 40,000 กว่าบาทนะ ไม่รวมเครื่องนะครับผม ส่วนอยากรู้ราคาที่แน่นอนก็ทักไปถามช่างแหลมเขาแล้วกันนะครับผม คันนี้นะครับคร่าวๆหมดไปประมาณเหยียบๆ60,000นะ แต่ว่าจัดทรงจัดสภาพเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 40,000 กว่าบาทนะครับ ที่เหลือก็เป็นการทำโครงทำเครื่องเนาะสวยงามครับ ไปดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวโจโจ้จะแบบว่ารีวิวโดยการขี่นะครับ แบบโหดๆนะ พอดีว่าถ่ายไปด้วยแล้วขี่ไปด้วยเนี่ยมันไม่ได้ แล้วก็แบบไม่มีตากล้องอะนะ ก็เลยทำได้แค่ประมาณนี้แหละนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมช่อง jojoe7fighter นะครับ มีทั้ง TikTok นะครับ ทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับครูกิจชอบอภรนะครับ รถขี่ดีมากเลยนิ่งๆเลยนะ ปล่อยมือยังได้เลยนะ สับเป็นโดดสับเป็นโดดเลยอะ่ะ แต่เนื่องด้วยดินที่เราไปลองเนี่ยก็คือแบบมันเป็นดินที่ค่อนข้างจะแข็งมากอะ่ะ ก็คือมันฟรี1 2 3ฟรีทิ้งหมดเลยอะ่ะ ผมก็เลยไม่กล้าออกเต็มนะ จริงๆแล้วนะครับ วันที่ผมมาลองรถเนี่ย ก็คือว่ารถมันมีปัญหาอยู่นะ ก็คือไม่รู้ว่าเสียงอะไรมันดังกระเดื่อง หรือว่าตัวกดโซ่เราลิ้น หรืออะไรก็ไม่รู้นะ แต่ว่าเงียบพังดังวิ่งอ่ะยังไงก็ไปคุยกับช่างแหลมกันแล้วกันนะครับผม
สวัสดีครับผมช่างแหลมครับ
รถคันนี้เป็นของใครครับผม
รถของเฮียพลบ้านเลยครับ
ไอพรบ้านเนินนะครับผม ลูกอะไรครับ
ลูก66เดี๋ยวไม่ใช่ลูก61 5ครับ
ลูก 61ชัก 5ขอฟังเสียงหน่อยครับ
ครับผม
ช่างแหลมมันเป็นคนขี้อายนะครับ จริงๆเนี่ยช่างแหลมเขามีแค่มือเดียวนะครับ มีมือซ้ายมือเดียวนะ มือขวาเนี่ยเขาไม่มีนะเขาพันผ้าไว้ แต่เขาทำรถได้ยังไงแรงขนาดนี้แล้วก็สวยขนาดนี้
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
ทำคนเดียวที่สำคัญและที่สำคัญออกตัวขนาดนี้ได้ยังไง สุดยอดนะครับ นี่นะครับทีเด็ดต่อไปนะครับ เวฟ125ปาวานนะครับ โคตรแรงนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ